ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้าน ทั้งในเรื่องของการงานการเงิน และความสัมพันธ์แต่ก็ต้องพร้อมรับมือกับความท้าทาย และอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นเช่นกัน ควรใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจ และไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปเพื่อให้สามารถปรับตัวและเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วตามสถานการณ์ ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมาก มีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ ที่ท้าทายความสามารถหรืออาจได้รับการเสนอตำแหน่งใหม่ที่สูงขึ้น แต่ก็ต้องพร้อมรับมือกับความกดดันและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นด้วยควรบริหารเวลาและจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีและไม่ลืมดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจของตนเองด้วย สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ จะมีโอกาสได้งานที่ตรงกับความต้องการและความถนัดแต่อาจต้องใช้เวลาในการหางานนานกว่าปกติควรอดทน และไม่ย่อท้อพร้อมทั้งพัฒนาทักษะและความสามารถของตนเองอยู่เสมอเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้งานที่ดีและมั่นคงในอนาคต การเงิน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมมีแนวโน้มที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายทางทั้งจากการทำงานประจำงานพิเศษ หรือการลงทุนแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและเก็บออมเงินไว้ใช้ในยามจำเป็น นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชค เช่นการซื้อสลากกินแบ่งหรือหวยใต้ดิน แต่ไม่ควรหวังพึ่งโชคชะตามากเกินไปควรเน้นการสร้างรายได้จากน้ำพักน้ำแรงของตนเองเป็นหลัก และใช้เงินที่ได้มาอย่างมีเหตุผลและประหยัด การเรียน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมที่กำลังศึกษาอยู่จะมีความกระตือรือร้น และสนใจในการเรียนมากขึ้นมีโอกาสได้รับความรู้ใหม่ๆ ที่น่าสนใจทั้งจากในห้องเรียนและนอกห้องเรียนแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการแบ่งเวลาและการจัดลำดับความสำคัญ ไม่ควรใช้เวลากับกิจกรรมอื่นๆมากเกินไปจนละเลยการเรียนสำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อจะมีโอกาสได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากรุ่นพี่หรือผู้ที่มีประสบการณ์ควรเปิดใจรับฟังและนำคำแนะนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับตนเอง และไม่ลืม เตรียมตัวสอบให้พร้อมทั้งในเรื่องของความรู้และสุขภาพร่างกายเพื่อเพิ่มโอกาสในการสอบผ่านและได้เข้าเรียนในสถาบันที่ต้องการ ยอดค้าขาย ในเดือนนี้ชาวราศีกุมที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายจะมียอดขายที่ทรงตัวแต่มีโอกาสได้รับลูกค้าใหม่ๆ ที่มีคุณภาพหากบริการดูแลลูกค้าเดิมอย่างใส่ใจ และรักษาคุณภาพของสินค้าและบริการไว้ได้ก็จะสามารถรักษายอดขายและสร้างกำไรได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้ร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะช่วยขยายฐานลูกค้าและเพิ่มช่องทางการขายให้มากขึ้น แต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และไม่รีบร้อนตัดสินใจควรเลือกพันธมิตรที่มีความน่าเชื่อถือ และมีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกับเราเพื่อให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จในระยะยาว ในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวหรือไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ที่สงบ และใกล้ชิดธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลายจากความเครียดและความวุ่นวายในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีแต่ควรวางแผนการเดินทางให้รอบคอบและไม่ควรประมาท หากต้องเดินทางไปต่างประเทศ ควรตรวจสอบเอกสารและสิ่งของที่จำเป็นให้พร้อมและอย่าลืมทำประกันการเดินทางไว้ด้วยเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางและควรเลือกเดินทางในช่วงวันที่มีเลขสองหรือหกในปฏิทินเพื่อเสริมดวงให้การเดินทางราบรื่นและปลอดภัย โดยสรุปแล้วในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้าน ทั้งในเรื่องของการงานการเงินการเรียนและการท่องเที่ยวแต่ก็ต้องพร้อมรับมือกับความท้าทายและอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นด้วยควรใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจบริหารเวลาและจัดลำดับความสำคัญให้ดีดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจและใช้เลขนำโชคในการเสริมดวงเพื่อให้สามารถฝ่าฟันอุปสรรคและประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ตั้งใจไว้ได้ในที่สุด เดือนนี้ชาวราศีกุมจะพบกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสด จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้ต้องคิดทบทวนและตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตนเองอย่างไรก็ตามด้วยความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้และอาจพบกับโอกาสใหม่ๆในความรัก ด้านความรักคนมีคู่สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่แล้วเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องเผชิญกับความท้าทายในความสัมพันธ์ อาจมีความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่รัก โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารและความคาดหวังที่แตกต่างกัน ควรใช้ความใจเย็นและความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาพยายามเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่าย และไม่ด่วนตัดสินหรือโต้เถียงการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาและจริงใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นขึ้น อาจมีช่วงที่คุณรู้สึกต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติแต่ควรอธิบายให้คู่รักเข้าใจถึงความต้องการของคุณเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนอนาคต ร่วมกันอาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวการย้ายบ้าน หรือแม้แต่การแต่งงาน การทำกิจกรรมร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ควรระวังเรื่องความหึงหวงและความไม่ไว้วางใจ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้พยายามสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งกันและกันและไม่ด่วนสรุปหรือตัดสินอีกฝ่ายโดยไม่มีหลักฐาน ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีกุมที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจอาจผ่านการแนะนำจากเพื่อนหรือในงานสังคมต่างๆคุณจะรู้สึกมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคบหาและไม่ด่วนตัดสินใจผูกมัดกับใครเร็วเกินไปใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้นิสัยใจคอของอีกฝ่ายให้ดีก่อน ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเป็นช่วงที่ดีในการออกไปเจอผู้คนใหม่ๆอาจลองเข้าร่วมกิจกรรมหรืองานอดิเรกที่คุณสนใจซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายกัน ควรเปิดใจให้กว้างและไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์หรือรูปแบบความสัมพันธ์แบบเดิมๆคุณอาจพบว่าคนที่เหมาะสมกับคุณอาจไม่ใช่คนที่คุณคาดหวังไว้ในตอนแรก ช่วงปลายเดือนอาจมีคนจากอดีตกลับเข้ามาในชีวิต ให้คิดทบทวนอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งใหม่ พิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณในระยะยาว สำหรับผู้ที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการพูดคุยถึงความคาดหวังและเป้าหมาย ในความสัมพันธ์เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจตรงกัน สรุป โดยสรุปแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ท้าทายแต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีกุมทั้งคนมีคู่และคนโสดการสื่อสารที่ชัดเจนและการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านพ้นอุปสรรค และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงให้เชื่อมั่นในตัวเองและฟังเสียงของหัวใจแต่ก็อย่าลืมใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจด้วยท้ายที่สุดแล้วความรักที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณพร้อมที่จะเปิดใจและยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของกันและกัน